สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมพบพ้อกับโพนป่าไผ่ชาแนลพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาแนะนำแอปแอปหนึ่งครับ แอปที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับพี่น้องเป็นแอฟDU Recorder แอปตัวนี้มีประโยชน์จั่งใดดีครับพี่น้อง แอปตัวนี้ก็คือแอปที่เราสามารถบันทึกหน้าจออัดหน้าจอวิดีโอได้ครับพี่น้องครับ ลักษณะการใช้งานเนาะครับเนาะก็สิพาพี่น้องเข้าไปรับชมไปเบิ่งแนะนำวิธีการใช้แอปครับพี่น้อง ก่อนอื่นครับเราต้องเข้า Play Store พี่น้อง เข้า Play Store เนาะครับเนาะอ่ากดเข้าไป Play Store เราก็มาที่การค้นหาครับไอ้ตัวนี้ ผมก็ใช้ผมก็โหลดอยู่ครับนี่แอปตัวไอ้ DU Recorder เนาะครับเนาะเราก็สามารถเข้าไปติดตั้งเลยครับ ไปติดตั้งแล้วเราก็โหลดมา อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ แอปตัวนี้ผมก็ติดตั้งไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกพี่น้องแนะนำวิธีการใช้งานเนาะครับเนาะอ่าออกออกไปก่อนครับ ออกไปก่อน ตัวนี้ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งอ่าจะเป็นแอปตัวนี้ครับ V Recorder แอปตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ กดเข้ามาเลยครับ พอเราโหลดแล้วเราก็กดมาเลย มันก็สิขึ้นลักษณะประมาณนี้ครับพี่น้องไอ้ตัวนี้ผมใส่บันทึกอธิบายรายละเอียดให้พี่น้องได้ชมคร่าวๆครับเราก็มาที่การตั้งค่าครับพี่น้อง การตั้งค่าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นรายละเอียดของความละเอียดวิดีโอเราก็ตั้งค่าไปเลยครับสำหรับเครื่องโทรศัพท์ครับพี่น้องเครื่องนี้มันก็ความละเอียดภาพมันก็บ่บ่หลายปานใดเนาะครับเนาะผมก็เลยตั้งเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่าคุณภาพวิดีโอมันก็แล้วแต่เราสิตั้งเอาครับ คุณภาพวิดีโออันนี้ผมตั้งเป็นอัตโนมัติก็มานี่เลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนไปเลื่อนไป มาถึงตัวนี้แล้ว สังเกตเบิ่งกล้องนะครับเด้อกล้องตัวนี้เราต้องเปิดครับ ที่มันปิดอยู่เราต้องเปิดพี่น้องเปิดเปิดเปิดกล้อง ภาพหน้าจอเราก็เปิดนอกนั้นก็บ่มีหยังครับ การใช้งานก็ตั้งค่าความละเอียดของภาพ มาเปิดกล้องเปิดหน้าจอเนาะครับเนาะแล้วก็วิธีการใช้งานใช้จั่งใดดีครับ ขั้นตอนต่อไป สังเกตเบิ่ง ตัวนี้พี่น้องนี่เห็นบ่ เรากดตัวปุ่มสี่เหลี่ยมเลยครับปุ่มสี่เหลี่ยม เริ่มใช้งานครับพี่น้องแล้วก็มากดตรงไอ้ ตัวกล้องตัวนี้มันจะเห็นเป็น มุมบ่ใหญ่หรอกครับมุมบ่ใหญ่เนาะ เป็นมุมบ่ใหญ่ อยู่ข้างๆกับแอปไอ้ตรงแผนที่ครับเป็นรูปกล้อง เราก็ทดลองใช้งานเบิ่งครับ อันนี้ สำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะผมก็อธิบายคร่าวๆก็บ่ทันได้เก่งดอกพี่น้องผมก็เพิ่งเอามาใช้ครับ เพิ่งทดสอบเพิ่งใช้งาน ก็เลยอยากแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับ ไผที่ สนใจครับก็ลองค้นหา search หาเบิ่งนำ YouTube หรือนำ Google เบิ่งก็ได้พี่น้องการใช้งานของแอปตัวนี้เนาะครับเนาะ ก็ หลายท่านเพิ่นก็เอาลงไว้อยู่ครับ ผมก็ศึกษามานำเพิ่นล่ะพี่น้อง อันนี้ผมก็อธิบายให้พี่น้องได้รับชมรับฟังคร่าวๆครับสำหรับการใช้งานของแอปตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในขั้นตอนรายละเอียดต่างๆของแอปก็อาจจะมีค่าบริการนะครับเด้อก็ ถ้าเราบ่ได้ใช้อยู่ประจำครับบ่ได้ใช้อยู่ประจำเนาะพี่น้องเนาะเราก็โหลดมาเอาเฉพาะ ที่เราใช้เป็นชั่วว่างชั่วคราวครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ให้นำเนี่ยครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โพนป่าไผ่เนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม